ไม้บัว ท่านพระยมเทพเทวา ก็ขอให้คณะให้การต้อนรับในวันนี้
หมู่เงียบจักเป่าอัญเชิญเทพาถอนไทยทวยเทวดา หลอกลวงสัพพายุพานานังรัมภาสุราลัย สัพพอินตาไทยจากองค์บรมสิ อดิเรกสมโสรยา
มนต์ในงานทอดถวายผ้าพระกฐิน ก็ขออนุญาตเคารพทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ เป็นกุศลที่พนมมือครับ สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ
สุขสันต์อวยพรให้ไพศิษฐ์สุน คุณแม่พจนีใจเมตตาเกื้อการุณ อนันต์คุณค้ำจุนศาสตร์สมปรารใจ พร้อมคณะศรัทธาพาเลื่อมใส บุญยิ่งใหญ่ปลื้มใจธรรมนำกุศล เปี่ยมน้ำใจใฝ่ธรรมยิ่งมิ่งมงคล บันดาลดลให้สุขสันต์นิรันดร์กาล กราบถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูจารุปริยัติการ เจ้าอาวาสวัดหนองขุ่น ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอเจริญพรโยมแม่พจนีคุ้มฉายา และคณะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาที่วัดหนองขุ่นในวันนี้ ลูกเณรชื่อสามเณรธนสารพาพันธ์ ชื่อเล่นลูกเณรภูผา วันนี้ลูกเณรจะมาบรรยายเรื่องการทำบุญ เพื่อฉลองศรัทธาโยมแม่ พร้อมทั้งคณะที่มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ บุญทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดขึ้นได้ด้วยอาศัยความศรัทธา ความเมตตาของคณะโยมแม่คนมีบุญทุกๆ ท่าน ที่ได้มาร่วมทำบุญถวายทุนการศึกษา และถวายภัตตาหารเพลให้กับลูกเณร หลานเณรที่วัดหนองขุ่น ทุกครั้งที่โยมแม่พร้อมคณะได้มาร่วมทำบุญทอดกฐินเก้าวัด โยมแม่จะไม่เคยลืมที่จะแวะมาหาลูกเณรที่วัดหนองขุ่น ซึ่งทุกครั้งลูกเณรมีความอบอุ่นเป็นอย่างมาก ดีใจเป็นที่สุด ไม่คิดเลยว่าวัดบ้านนอกไม่มีอะไรโดดเด่น แต่ก็มีคณะผู้มีบุญมาเยี่ยมถวายเป็นกำลังใจ คุณแม่พจนีคุ้มฉายาศรัทธายิ่ง น้ำใจจริงบุญนำพาศรัทธาหนอ น้ำใจแม่จริงใจไม่รีรอ แต่งบุญต่อขอเพิ่มบุญหนุนกำไร เจ้าภาพใหญ่มอบทุนหนุนศึกษา ทั้งข้าวปลาภัตตาหารพร้อมน้อมถวาย เสียสละทรัพย์สมบัติภายนอกกาย ด้วยจิตหมายแน่วแน่ในสิ่งดี มาวันนี้มาทำบุญการศึกษา ทั้งข้าวปลาภัตตาหารพร้อมน้อมถวาย เพื่อสืบสานศาสนาพุทธสุดบรรยาย จารึกหมายคุณค่าการทำบุญ เป็นที่เตือนใจครั้งหนึ่ง ให้รู้สึกว่าการมีอายุยืนครั้งหนึ่ง เป็นลาภอันประเสริฐ ควรยินดี ไม่ประมาท เพราะเราไม่รู้ว่าจะบรรจบรอบปีในการทำบุญเช่นนี้อีกหรือไม่ เราควรสั่งสมบุญไว้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ขุมทรัพย์ก็คือบุญ เราเกิดมาเพราะมีบุญ สวรรค์และนิพพาน บุญจึงเป็นเสมือนเครื่องกำจัดสิ่งเศร้าหมอง ที่เราเรียกกันว่ากิเลสให้ออกจากตัวเราไป บุญยังช่วยให้เราละความโลภ ความเห็นแก่ตัว และความมีจิตใจคับแคบ อันเป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ บุญยังช่วยให้เราอิ่มเอิบและมีความสุขที่สงบและยั่งยืน มาวันนี้มาทำบุญการศึกษา ทั้งข้าวปลาภัตตาหารพร้อมน้อมถวาย เพราะเพื่อสืบสานศาสนาพุทธสุดบรรยาย จารึกหมายคุณค่าการทำบุญ บุญกุศลน้อมนำใจให้ผ่องแผ้ว อุดหนุนแล้วซึ่งธรรมนำวิถี ให้เจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี ทานครั้งนี้เลิศล้นพ้นบรรยาย พวกเรามีบุญทั้งหลาย ได้ปรารภเหตุอันดีงามแล้ว ตั้งใจมาถวายภัตตาหารเพลอันประณีต และสนับสนุนทุนการศึกษาแด่ลูกเณร หลานเณรในวันนี้ เป็นเหตุนำความสุขมาให้ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ด้วยบุญนี้จะทำให้คุณโยมพรั่งพร้อมไปด้วยมนุษย์สมบัติ ทิพย์สมบัติ นิพพานสมบัติ ที่ป่วยก็หาย ที่ปรารถนาอะไรไว้ก็สำเร็จ ถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังที่คุณโยมได้ตั้งใจไว้ ขอให้เจริญอายุรุร้อยกว่า งามโสภาวรรณผ่องเรืองรองใส สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งกายใจ พลานามัยให้สมบูรณ์พูนทวี ร่ำรวยทรัพย์นับปัญญาอย่าหม่นหมอง ทั้งเงินทองสมปองใจสุขี ปราศจากทุกข์โศกไร้โรคภัย เป็นหลักชัยให้สุขสันต์ทุกกาลเทอญ ขอเจริญพร
Pañca sīlāni yācāma. Dutiyam.
Namo tassa
Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato
Sīlena bhogasampadā, sīlena
Cīvaraṃ cīvarāni Saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho cīvarāni saparivārāni paṭiggaṇhātu. ศึกษา พระเณรวัดหนองขุ่น แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร ผ้าบังสุกุลจีวร ปัจจัยสมทบทุนการศึกษา พระเณรวัดหนองขุ่น
รัตดาวัน จำเนียร ชาวนิชนะครับ ได้ถวายผ้าไตรแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมทั้งนะครับ อุปกรณ์การเรียนกับวัตถุในวันนี้ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยจิตที่เป็นกุศล ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจได้ทำบุญในครั้งนี้ โอกาสนี้ผมได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน สส. ชรวย สุขสำรวย วัญญนียกุล ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุบุญกับสาธุชนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ด้วยจิตด้วยใจที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ ท่านองอาจ แสงอุบลนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงาน โอกาสนี้ผมได้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านที่ได้ประคองผ้าไว้ พระเณรวัดหนองขุ่นแห่งนี้ ในวันนี้ก็ต้องขอนำถวายปัจจัยแด่สามเณรทั้ง 217 รูป รูปละ 200 บาทนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ภาคฤดูร้อน บวช ณ โดมอยู่ตรงนี้แหละ เต็มโดมหมดเลย ที่ถูกต้องเดินตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เดินตามพระเดชพระคุณหลวงปู่วัด สมบูรณ์พูนผลเป็นที่รักที่สรรเสริญ เจริญพอกพูนงอกงามแบบพระพุทธศาสนา เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณโณ ยะถา โย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะ วัตวันตะราโย สุขัง วุฑฒาปะจายิโน ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมะรัตนัง ธัมมะรัตนัง สังฆะรัตนัง สิทธิสัพสะธัมมักขันธา ตะรายา สัพเพ เทว สัพเพ เทว มังคะลา วัฑ ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก วัฑฒโก สุขวัฑฒโก โห นัง อัคคัปปัตโต ปะโมทันติ สุนักขัตตัง สุมัง
นะครับ ซึ่งในวันนี้พวกเราได้ร่วมกันถวายภัตตารูปละ 200 ครับ รูปละเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งในวันนี้เดินทางมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญ ท่านนายกองค์การบริหาร อนุโมทนาสาธุบุญ
ครูบาอาจารย์ เดี๋ยวญาติโยมร่วมกันตัก หนึ่ง
บอกโยมนะ ไม่ได้บอกโยมแม่ลูก ลูกเรียน ถ้าต้องการเพื่อนบอก
โยมใส่บาตร ห้ามบอกว่าจะรับนะ ต้องรับก่อน
มานี่มานี่